ไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์กดติดตามกดดิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ๆของผมที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ด้วยนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราต้องไปเจอกันช่องใหม่นะเกิดทุกคนไม่ไปกดติดตามช่องใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูกันนะทุกคนครับฝากด้วยเด้อไปพี่ไปโลกสามก่อนแล้วนะชาบูไปแล้ว ชาบูกี่เปอร์เซ็นต์แล้วโลกสองอ่ะ
ห้าสิบพี่
โอ้โหจะตามพี่ทันไหมวันนี้ มันห่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะ ทำไมฝีมือมัน
เพราะผมไม่ได้ผมเล่นชิวๆไงพี่
พี่ก็ชิวนะพี่ไม่ได้จริงจังอะไรเลยอ่ะพี่แบบไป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 เลยอ่ะพี่ใช้ฝีมือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ของพี่เองอ่ะไปแล้วอ่ะ ดูดี ดูดี ไปแล้ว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  โอ้โห
ไม่ได้ไปผม
<laughs> มันไม่ไป <laughs> อาจารย์เอ้ยลมนะโอ
จักรยานวีไม่ได้เบรก้
ยทั้งลมทั้งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแมปที่สามอ่าแต่ตอนนี้พี่รู้แก้วน้องแล้วจ้าพี่รู้อ้ายเมื่อกี้พัดซ้ายตอนนี้พัดขวานะ แต่ตอนนี้พี่ไม่เป็นไรแล้ว
เราต้องมา ต้องมาตกอยู่ในด่านเดิมๆที่เคยผ่านมาวันเนี้ย
อือหือ อือหือ
มันอ่านหนังสือเล่มเดิมเลย
เอ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งพูดสิพี่เริ่มร้อนแล้วนะ <laughs> โอ้ย
อย่า อย่าพานครับ อย่าพานครับอย่าพานครับ
เอ้ยเอ้ยโอเค ผ่านแล้วเว้ย
มือไม่ดีโทษดีโทษกองไม่เอาครับ ไอ้รำไม่ดีนี่หว่า
อะไรอะไรพี่สิบสามเปอร์แล้วเราอะรีบมาพี่จะไปโลกสี่ก่อนเราจบโลกสองแล้วรู้ไหม
เฮ้ยกดไม่ติดอีกแล้ว
เนี่ยอ้างอีกอะ
ว่าจริงดิมันกดไม่ติด
<laughs>
เออเออ
อุ้ยอันนี้มัน
ไอ้สีแดงๆผมโคตรเกลียดไอ้สี
นี่มัน ด่านสามนี่
สีแดงๆเนี่ย
โลกสามนี่คือเรายังไม่ผ่านเหรอชาบู
ไม่ใช่ผมไม่ผ่านดิผมแค่ยังไม่ได้เล่น
ใช่ไหม อ๋อเหรอแต่พี่ไปสิบแปดเปอร์แล้วนะชาบูตอนเนี้ย ดูดิอุ้ยดูความเซียนของพี่ดิ
เอาพี่สบายใจ
พี่แบบหมุนอ่ะพี่กระโดดแล้วก็หมุนเลยอ่ะชาบูพี่ไม่หยุดอ่ะพี่กระโดดแล้วก็หมุนอ่ะดูดิ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อครับ
เฮ้ยจริงพี่กระโดดแล้วก็หมุนเลยอ่ะ
ไม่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 
โอ้ยจริงเราต้องให้คนดูคอมเมนต์ตัดสินนะพี่แบบเก่งจริงว่ะ
ไม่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 อุปกรณ์ไม่ไม่อุปกรณ์
มัน เออมันเหมือนพี่โมนะแต่พี่ก็แบบเป็นคนโมที่แบบเก่งจริงเฉยเลยอ่ะเข้าใจไหม มันจะมี
อย่าเป็นงั้นวะนะ
มันจะมีใครแบบเล่นจบไวเท่าพี่อีกไหมอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มี
ไม่มีหรอกนะ
เยอะเลย พี่
พี่ว่าพี่จบพีี่จบเร็วมากอ่ะดูดิดูดิ
ม ไม่มีคนอื่นอีก
หมายถึงพี่ตกพี่ตกอ่ะตกเร็วมากเลยพี่ตอนเนี้ย
เชื่อผม <laughs> หมายถึงว่าตกแต่ละด่านนะนะ
โอเค เออตอนนี้ตกแต่ละด่านไวมากแต่ว่าพี่ก็ไปไวมากเหมือนกันว่ะพี่ยี่สิบสี่เปอร์แล้วนะเออชาบูยังไม่มาจากสองเลยอ่ะพี่บอกเข้าใจจริงๆเลย ว่าให้เธอเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุด
อะไรนะ อะไรนะไม่มีด่านต่ออะไรนะพี่
อุ้ย อะไรเรายังไม่ผ่านโลกสองเลย
ผ่านแล้ว
เรามาโลกสามหรือยังเหอะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้านึกว่าผ่านอะไรนึกว่าผ่านโลกหนึ่งมาโลกสอง
ไม่พี่หมายถึงว่าให้เรามาโลกสาม
ผมเข้าใจผิดครับ
อ่ะดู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 ความเซียนอาจารย์อาจารย์อาจารย์เฮ้ยพี่ต้องไปเป็นนินจาว่ะพี่ต้องไปเป็นนินจาว่ะความไวของพี่มันอย่างกับอย่างปีศาจอย่างปีศาจดูดิดูดิการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของพี่มันสุดยอดเลยโอ้
อย่างอย่างอย่าง
ติดกำแพงเฉย ไปแล้ว อุ้ย อุ้ยแล้วจะโดดยังไงให้มันเฉียงอะ โอ้โห ปั๊บ
กระโดดไปเลยพี่กระโดดไปเสียกระโดดไปเลย
นะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราคนยังไม่มาโลกสามอย่าเพิ่งบอก <laughs>
ได้รอผมแป๊บ
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวได้เลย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 ใช้โปรแม่งเลย
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตรงนี้ยากว่ะตรงนี้ต้องเล็งดีๆว่ะ ปั๊บโอเค
โอ้ย
โอเค
เดี๋ยวจะร้องไห้
โอเค โอเค โอเค
ครับไม่ไง
ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป ไปเลยไปเลยหนูอย่าหยุด
โอเค ผมต้องใจเย็นผมต้องใจ
อย่าหยุดไอ้หนูอย่าให้อะไรไม่หยุดเราได้เราอย่าให้อะไรมาหยุดเรา ได้นะ จ๊ะไปแล้วโอเคจ้าอันนี้อ่ะอันนี้อ่ะอันนี้กระโดดตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้เอ้ยไม่ถึงว่ะเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเอาใหม่กระโดดกระโดดออกขวากระโดดกระโดดออกขวากระโดด
โอ้ ยจะผ่านอยู่แล้วเมื่อกี้เกือบหลับแล้ว
กระโดดกระโดดไปอ่ะโอ้โหมันแบบ เก่งเกินอ่ะนี่เล่นด้วยนะเนี่ยถ้าเกิดเป็นการแข่งขันปั่นจักรยานนี่ไม่มีใครแข่งกับพี่แล้วเนี่ยโอ้โหไปแล้วพี่ไปแล้วโอ้เจอลูกบอลก็เขาก็ไม่หยองไปแล้วโอ้
เอ้า เอ้า ว่าผมตายได้ไงเมื่อกี้ผมตายได้ไง
ตีลังกา ไปแล้วไปแล้วไม่รู้
มันไม่ควรตายไม่ไม่มันไม่ควรตายเมื่อกี้
ไม่ไม่เราอย่าบ่นเราอย่าบ่นคนดูเขาไม่เห็นภาพของเราเขาเห็นภาพของพี่อยู่เข้าใจไหมเข้าใจไหมเออพี่กำลังไปได้ไกลเลยเนี่ยเห็นไหมเรารีบตามมาให้ทันถ้าอยากให้คนดูเห็นเราในแบบหน้าจอของพี่บ้างอ่ะเราต้องพยายามติดพี่ให้ทันนะไม่ใช่อยู่ห่างพี่ไกลขนาดนี้
ก็ ผมจะให้เขาเห็นได้ยังไงแล้วก็พี่เล่นทิ้งผมไปขนาดนั้น
<laughs>
พี่อยู่ในหน้าจอพี่ได้ไงล่ะก็พี่เล่นทิ้งผมไปตั้งแต่แรกๆอะยังไม่ทันเห็นหน้าพี่เลยพี่ทิ้งผมไปซะละ
โอ้ย ตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วเนี่ยยันมา อี พี สามแล้วเนี่ยคนดูยังไม่เห็นหน้าเราเลยเนี่ย รอทำไมจ๊ะเพื่อนไปแล้วนะ
ก็พี่เล่นทิ้งผมก็นานนะใครจะมาเห็นล่ะ
ไม่ได้ดิไม่งั้นมันจะช้าดิคลิปพี่มันสิบนาทีนะไม่ใช่หนึ่งชั่วโมงอ่ะดันด่านหนึ่งเราเล่นไปชั่วโมงเนี่ยใครจะไปรออ่ะใช่ไหมครับทุกคนครับ
โอ้ไม่ถึงหรอก
เออ ดันด่านหนึ่ง
ไม่ถึง
ดันด่านหนึ่งโลกโลกหนึ่งเขาเล่นกันสิบนาทีอ่ะเราไปเล่นเป็นโอ้โหครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
ไม่ถึง
ไปแล้วดูดูดูไปแล้ว
โอ้ ยจะเร็วกับเขาซะหน่อยก็ไม่ได้เนาะ จะเร็วกับเขาก็ต้องคุมกำเนิดตลอด ไม่เข้าใจจริงๆ เฮ้ย
ตอนนี้ที่หนึ่งอยู่หกสิบสี่นะทุกคนครับตอนนี้ผมมาจะห้าสิบแล้วว้าย
ไม่เข้าใจเลยจริง
มันหายว่ะ เฮ้ยพี่จะห้าสิบแล้วนะไอ้หนูพี่จะไปโลกสี่แล้วพี่จะไปโลกสี่แล้วพี่จะไปโลกสี่แล้วเดี๋ยวเรามารอดูนะว่าชาบูจะตามผมทันที่โลกที่เท่าไหร่นะทุกคนครับ
ๆตก ตาย ตาย
ตอนนี้ชาบูยังตามผมบ่ทันเลย
ไม่น่าทานรู้ว่าพี่เล่นทิ้งผมไปขนาดนั้นน่ะ ดูจากทรงแล้ว
โอ้ไปทางไหนวะ อ๋อไปทางไหนอะ อ๋อต้องชนโถ่เอ้ย
จะไปรู้ไหม ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไปละผมไปละ
ไปแล้ว ไปไหน
มันต้องใช้เทคนิค
ไปไหนไปไหน
เทคนิค
จะไปไหนเทคนิคอะไรเทคนิคอะไรบอกพี่หน่อยสิ
ไปนอนแล้วพี่
เออคนโลกสองบอกเทคนิคโลกสามหน่อยสินี่
นี่นะ เห็นใครอยู่ด้านหน้า เห็นใจอยู่ด้านหน้า
อุ้ยจะมาโลกสามแล้วเหรอ
ใจอยู่ด้านหน้าเองเว้ย
จะมาโลกสามแล้วเหรอ นี่โลกสาม
เดี๋ยวนี้ผมกำลังใจอยู่
โลกสามมัน
ช่วยอย่าช่วยอย่าช่วยคุย
โลกสามมันของจริงแล้วนะเรารู้ไหม
อย่าช่วยคุยอย่าช่วยคุย
อย่าชวนคุยด้วยเอาอ่ะ ไปแล้วไปแล้วโอ้ย อะไรวะเนี่ย
หนึ่ง สอง
ไปแล้ว
สาม สี่
เอ
ห้า หก
ไปแล้วอุ้ยมันต้องกระโดดตรงนั้นอีกทีนะทุกคนครับใหม่นะใหม่นะตรงนี้นะปล่อยนิดนึงแล้วก็กระโดดโอเค
เจ็ด โดดขึ้นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่
ปล่อยนิดนึงแล้วก็กระโดดกระโดดนี่ไง
ห้า เอ อเออจะตกจะตกไม่ได้ไม่ได้
อะไรอะไรอะไร
ไปหนึ่ง
เรานิ่งๆหน่อยสิ
สอง สาม ไป
ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าอุ้ยด่านอะไรวะเนี่ย
โดด โดดโดด
อุ้ยทุกคนครับ
จักรยานตาขี่
คนดูครับทุกคน
จักรยานตาขี่
คนดูครับดูสิครับโอ้โห
จักรยานตาขี่
ทำไมพูดแทรกตลอดเลยวะ คนดูเขาดูภาพจากพี่อยู่เนี่ยเฮ้ย โอ
<laughs>
้
โอ้
ไอคนอยู่โลกสองนี่พูดเยอะชะมัดเลยอืมไปแล้ว ไปแล้วหกสิบหกเปอร์ว้า กระโดดเลย ไปแล้วโอเค อันนี้น่าจะข้ามได้ไหมเนี่ยโอเคชิวโอ้พลาดไปนิดนึงลืมลืมกระโดดลืมกระโดดอ่า ความไวไม่พองั้นเราต้องเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซ้ายขวาโอเค
มาเถอะ มาเถอะ
มาเธออะไรเราอะมาเถอะ <laughs> มาโลกสามสักทีเถอะรออยู่เนี่ย
ใช่ผมนี่จะมาลูกสาวทีเธอมาแล้วพี่
<laughs> มาแล้วใช่ไหม
มาแล้ว
โอเค รีบตามมานะเจ็ดสิบสองแล้ว
โอ้โห
โอ้โห <laughs> รีบตามมารีบตามมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแผ่นดินมันหายแผ่นดินมันหายแผ่นดินมันหายไปแล้ว นี่โอ้โหยิงกูก็ไม่ตรงยิงผมตรงๆหน่อยสิครับพี่เครื่องดีดเออพี่เครื่องดีดยิงมันตรงๆหน่อย พี่เครื่องดีดยิงบ่ตรงเลยโอเค โอเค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 
เฮ้ย
โอเค โลกสามมันยากหน่อยนะน้องนะอาจจะใช้เวลานานกว่าปกตินะ
ไหน ไหน เออ ไอ้เหี้ยป้ายแดง
ไปแล้วว่ะ แต่สำหรับพี่มันง่ายนะตอนนี้พี่ใช้เวลาประมาณสิบนาทีอยู่เลยอ่ะในการเล่นโลกสามแต่พี่มาแปดสิบเอ็ดแล้วอ่ะพี่ว่ามันง่ายนะโลกสามนะไม่เห็นยากเลย
ป้ายแดงป้ายแดง
ดูดิ ดูดิเออพี่ว่ามันง่ายกว่าโลกสาม
เออมันก็รู้สึกอย่างหนึง
ดูดิดูดิผมว่าโลกสามง่ายนะฮะทุกคนครับผมว่าโลกสองยังยากกว่าอีกอ่ะ
โอ้ ยผม ลม
โลกสามมันแค่แบบ
ลมลม
เออมันแค่มีอะไรใหม่ๆไงแต่ว่าการผ่านด่านมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่แค่แบบมันมีลมมีใบพัดมีที่กระโดดอะไรใหม่ๆมานะแต่นอกจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรยากนะจ๊ะ
ลม ลม
เอา เริ่มยากแล้ว <laughs> ไป
หาไปเยอะ
ไป ไป
พูดปุ๊บมาปั๊บ
ไป ไปแล้ว อืมอ้าวไม่ใช่นี่หว่านึกว่ากำแพงจะหาย ไปไปไปโอ้โห โอ้ยโดดเลยไปนิดนึง ตอนนี้เริ่มผมเริ่มจะแซงแล้วนะมีคนอยู่หน้าผมเนี่ยประมาณอีกสองคนเท่านั้นนะทุกคนครับไปแล้วโอ้ดีหน่ายเฉย อะไรเนี่ย โอเค
เออผมก็รู้สึกว่าโลกสามมันง่ายกว่าโลกสอง
เฮ้ยโลกสามมันง่ายพี่บอกแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วพี่ไปแล้วโอ้ยเร็วไปนิด ต้องช้ากว่านี้อีกหน่อย ค่อยๆโดดนะฮะ ปั๊บ <laughs> เฮ้ยเริ่มร้อนแล้วนะ เริ่มจะร้อนแล้วนะพี่ชักจะไม่ชอบแล้วว่ะ พี่ชักต้องเอาจริงละ เนี่ยพอพี่เอาจริงน้องก็ร้องเห็นไหมไปแล้ว ดู ดู ดูไปแล้ว
เอ้า อีเวน
ดู ดูความหยุด ไป ไป โอ้ยมันเสียงซ้ายไปนิด
ไอคนดีเอ้ยคนดี เออ เออ
เฮ้ยชาบูเริ่มชาบูเริ่มติดบอร์ดแล้วว่ะสิบเจ็ด แต่ทำไม
ไม่ติดก็บ้าแล้วพี่ผมขนาดนี้
เฮ้ยก็พี่เห็นเห็น
ขอให้ติด
เห็นเปอร์เซ็นต์เราอยู่นะสิบเจ็ดอ่ะใช่ไหมล่ะ
มาอยู่ยี่สิบสามเลย
อะไรแต่มันขึ้นแค่สิบเจ็ดไงของพี่ขึ้นหกสิบห้าไงแต่จริงๆพี่เก้าสิบสองแล้วไปแล้ว
พี่จะรีบไปไหน
ไปแล้ว พี่เก้าสิบสี่แล้วไอ้หนู พี่เก้าสิบสี่แล้วไอ้หนู ไปแล้ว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 
ไม่ได้ต้องรีบไปรีบไปครับ
ไปแล้ว เออเออไปไปแล้ว อือหือกระโดด
เออ
เอ้ยจบแล้ว
อืม
โอเคทุกคนครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ฝากช่องใหม่ผมด้วยแล้วกันนะทุกคนครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราไปลุยโลกที่ห้าเอ้ยโลกที่สี่กันนะทุกคนครับชาบูยังอยู่โลกสามเลยนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ